วันนี้มีคนมาแจกของ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ กับคุณครูเหมียวค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองแล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่อง การนับทีละห้าค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูว่าการนับทีละห้าเป็นยังไง ไปดูความหมายของการนับทีละห้ากันก่อนนะคะ การนับทีละห้าเป็นการนับจำนวนที่กำหนดให้เพิ่มขึ้นทีละห้าไปเรื่อยๆ เช่น สิบ นับต่อจากสิบนะคะ ไปอีกห้าก็จะเป็น สิบห้าค่ะ ยี่สิบ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากว่ามีเด็กอยู่ห้าคน อยากรู้ว่าเด็กห้าคนเนี้ย มีนิ้วมือทั้งหมดกี่นิ้ว เราจะใช้วิธีการนับทีละห้านะคะ เนื่องจากว่านักเรียน มือหนึ่งมือจะมีอยู่ห้านิ้วใช่ไหมคะอ่าเรามานับพร้อมกันเลยค่ะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ แสดงว่าเด็กๆห้าคนนะคะมีจำนวนนิ้วมือทั้งหมด ห้าสิบ นิ้วมือค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างค่ะ โดยที่จะมีรูปภาพให้นะคะมาดูคำสั่งกันเลยค่ะ วงรอบภาพแสดงการนับทีละห้าและเขียนตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลย ตัวอย่างที่หนึ่งโอ้มีรูปส้ม เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่เรายังไม่รู้ว่ารูปส้มเนี้ยมีทั้งหมดกี่ผลนะ นี่เราจะใช้วิธีการนะคะ นับทีละห้าอ่ามาเริ่มกันเลยค่ะ นับกันเลยนะคะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า แสดงว่าเรามีส้มอยู่ ยี่สิบห้าผลค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองเป็นรูปอะไรคะ อ่าเด็กๆดูนะคะ รูปอะไรเอ่ย มีหนามเต็มเลย ทุเรียนใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรามานับทุเรียนกันดีกว่าค่ะ นับเหมือนเดิมค่ะ เราจะนับกันทีละห้านะคะ นับพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า แสดงว่าเราจะมีทุเรียนอยู่ สี่สิบห้า ผลค่ะ อ่า ตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นรูปมังคุดค่ะ อ่า เหมือนเดิมเลยค่ะ ทำวิธีเดียวกัน นั่นก็คือนับไปทีละห้านะคะ พร้อมกันเลยค่ะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ อ่า ข้อนี้จะไม่เหมือนกับข้ออื่นในลักษณะที่ว่าจะไม่ได้เรียงห้าเหมือนกับข้ออื่นๆนะคะ แต่สามารถวงให้อยู่ในทีละห้าได้นะคะ ดังนั้นมังคุดตัวนี้นะคะ มีอยู่ สามสิบ ผลค่ะ หลังจากที่เราดูตัวอย่างมากันแล้วนะคะ สามตัวอย่างนะ อย่าลืมทำแบบฝึกทักษะที่สองกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ